มาประเด็นเด็ดจะสีในช่วงนี้นะคะไปดูฐานกองบัญชาการกองทัพไทยและตำรวจกองบระคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเข้าตรวจสอบการลักลอบขุดเจาะน้ำมันดิบในพื้นที่ป่าปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสอปอกอจังหวัดเพชรบูร์ค่ะโดยพบว่ามีการเลี่ยงไม่ชำระค่าภาคหลวงนานกว่า5ปีทำให้รัฐได้รับความเสียหายกว่าหมื่นล้านบาทติดตามจากคุณอัธพลดวงจินดาค่ะ GPS ที่ปรากฏในเครื่องมือวัดของทหารกองบัญชาการกองทัพไทยและตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแสดงให้เห็นว่าการขุดเจาะน้ำมันของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูร์อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสอปอกอจึงมีคำสั่งให้หยุดเดินเครื่องจักรกลทุกตัว รับพื้นที่ตรงนี้เป็นบอ่อขุดเจาะน้ํามันหนึ่งใน6จุดนะฮะที่เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นการลุกล้ําที่ป่าสป,ปกซึ่งตอนนี้ก็ยังมีการขุดน้ํามันขึ้นมาอยู่อย่างต่อเนื่องทุกวันครับบริเวณนี้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบการลักลอบขุดน้ํามันดิบมาแล้วไม่ต่ำกว่า5ปีปริมาณไม่ต่ำกว่า1,200บาเรลต่อบ่อ มีบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งลำเลียงน้ำมันออกไม่ต่ำกว่าวันละ3ามเที่ยวต่อบอขัดแย้งกับเอกสารขออนุญาตกับสปกเพื่อการขุดน้ำมันใช้สำรวจปิโตรเลียมเท่านั้นชัดเจนครับก็สักครู่นี้ก็มีแผนผังสประกอบประกอบด้วยนะครับทางสอประกอบก็ยืนยันว่าเป็นที่ดินสประกอบครับแล้วความผิดสำเร็จชัดเจนแล้วนะครับก็รอทางเจ้าพนักงานสอบสวนจะพิจารณาต่อไปที่ปรึกษาภาคีเครือข่ายต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันแห่งชาติระบุว่า การลักลอบขุดน้ํามันและนําออกจากบริเวณนี้มีให้เห็นทุกวันสร้างความเสียหายต่อภาครัฐไม่ต่ำกว่าหมื่นล้านบาทโดยการเอื้อประโยชน์จากเจ้าหน้าที่รัฐและนักการเมืองในพื้นที่ให้กับบริษัททุนต่างชาติแล้วสปกต้องร่วมรับผิดชอบมีความผิดตามมาตรา157ละเว้นเฏิบป็นิหบัาที่โดยมิชอบกรมไอกรมเนี่ยพลังงานเนี่ยก็มีความผิดเนื่องจากว่าท่านไม่ได้ติดตามเพราะเราทําให้รัฐเสียผลประโยชน์ในเรื่องน้ํามันการให้สปกให้อนุญาตเนี่ยให้แค่สํารวจเท่านั้นและนี่เป็นการยืนยันว่าประเทศเรามีน้ํามัน มีแก๊สธรรมชาติแลปะปตทหยุดเลิกโฆษณาชวนเชื่อทันทีว่าน้ำมันจะหมดจากประเทศจังหวัดเพชรบูร์มีบอ่อน้ำมัน95บ่อในขณะที่ทั้งประเทศมีบอ่อแก๊สและบอ่อน้ำมันรวม6,200บ่อการเข้าตรวจสอบในครั้งนี้เพื่อหยุดยั้งขบวนการทุจริตคอร์รัปชันแหล่งพลังงานของชาติที่ยังมีอีกหลายแห่งอัตพลดวงจินดารายงาน